ม กินนมกินนมลูกกินนม กินนม กินนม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 
มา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 
กินนมกันกินนมกินนมลูกกินนมกินนมเนาะ กินนมกินนมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะกินกินก่อน นั่งลงนั่งลง อ่ะมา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 ป้อนนมก่อน กินเองไม่ได้อ่ะลูกอ่ะ เย็นๆลูกเย็นๆค่อยๆ <coughs> เอาน้ำมั่งเด้อเอาน้ำมั่งเด้อ
ตรงไหมล่ะ ตรงไหมล่ะ
น้ำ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ต้องให้ เอาลูกอ่ะ
มอมามันก็ได้กินอาหาร
เอาอ่ะอ่ะอ่ะอ้ำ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  อ้ำ เอา อ่ะ แค่นตัวนี้ก่อนน้ำมันนมมาหมดแล้วเหรอ กินลูกกินลูกกินมันต้องกินไม่กินไม่ได้ ใส่เลย เอานมมาดินมใส่ช้อนนะ โอ้ยหนอ อามก่อน โอ้ยนม เอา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  นี่ไหม เอากิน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  อ่ะค่อยๆเอาโอ้ค่อยๆหยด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 เอาเอาเอา โอ้ โอ้จะล้มแล้ววะ โอ้จะล้มแล้ววะ นั่นนา นั่นนา นั่นนากินดิบอกดิ ไม่สบายครับตุนไม่สบายครับตุนต้องกินนะลูกกินมัน
เอาลูกอ่ะอ่ะ
อยู่ไม่ได้นะ อ้าม น้ำก็เลยมาตามมันมันจะได้มัน ใส่เต็มๆเลยน้ำหนึ่ง ใส่เต็มช้อนไปเลยน้ำหนึ่ง เอากินกินกินลูกกิน
บ่อามันก็บ่ป้อนอาหารได้แล้ว
ไม่อาจะกินไม่ได้แล้วเอาฮึบ ฮึบ ต้องร้องอย่างเมื่อวานไหมเนี่ยเห็นไหมมันติดคอเห็นไหม ติดคอน่ะ
ป้อนยากเอาไป
น้ำ เนี่ยเอา
โอ้ยเนี่ย
น้ำน้ำ
เอาลูกอ่ะแม่ป้อนเขา
ข้าวข้าวข้าวเอิ่ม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  เออนั่นน่ะ ไหม
เขาดังว่ะอ๋อเจ็ดดังนะของหูดังแล้ว
เขาก็ป้อนอย่างนี้
เอ้า
ทำไมอ่ะ
มันไม่ย้ำอ้าปากแล้วมันก็ เอาลูกอ่ะ
เอาลูกอ่ะ อ้ำอ้ำอ้ำดู เออเนี่ยคนเก่งอ่ะ เอาน้ำด้วยสิมันจะได้ไม่เค็มไงมันไม่เคยกินอะไร มันไม่ได้กินอะไร มันต้องกินนะลูกไม่กินไม่ได้นะ เอากินอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยกว่าจะได้แต่ละช้อน เอาเหลือประมาณ10 คำอ่ะ เอาอึ๊บเอาน้ำตามมาโลด มันกินยากนะสำลัก สำลักของแม่น้ำต้องเอาน้ำ
โอ้ยตูดไปตูดไปกูก็บ่ถึง
น้ำเนี่ย น้ำติดคอน้ำ น้ำลูกน้ำน้ำก่อน น้ำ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  <coughs> โอ้ยกินได้สองเวลาอย่างนี้ลูก
กัดฟันเลย
กินก่อนนะมีแรงก่อนให้มีแรงก่อนลูกให้มีแรงก่อนเอาเออหนึ่งสอง น้ำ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  น้ำตามโอ้ยสำลักน้ำก่อน น้ำมาอีก น้ำ น้ำเนี่ย น้ำจะเต็มช้อนไหม กินน้ำลง ลงน้ำลงน้ำอย่างเดียวแล้วลูกกินง่ายๆดอก กินเองก็ไม่กินเลย กินไม่ได้ไง เนี่ยมันก็ต้องกินอย่างนี้แหละ เหม็น น้ำอ่ะนะ มันจะมีกากนะน้ำ
เพราะอะไรวะ
เฮ้ยไม่เนาะ
เบิดแล้วล่ะเนาะ ไปเบิดแล้วล่ะเป็นอะไร
โอ้ย ดูสิดูตาก่อนดู ตาออกก่อน โอ้ยหนอลูกเอ้ย
เอาจมไปก่อน
แล้วเดี๋ยวกินใหม่กินใหม่กลางวันว่างพ่อจะมาเนอะ นะลูกนะเอาลูกไหวไหม
แข็ง
หนึ่งสองสามอึ๊บ
อ่า
เอายืนก่อนยืนที่ยืนดูหน่อยก่อนยืนให้ดูหน่อยโอ้ยเซแล้วเซแล้วเซเซ อ๋อไปนอนนั่นนั่นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่มีแรงแล้วเนี่ยลูก ไป ไปนอนไปลูกไป เอา โอ้ย